ก็กล่าวสวัสดีครับนะครับพี่คืนนี้ก็ผมจะมาเล่าเรื่องผีให้ฟัง ที่เกี่ยวกับประเทศเพื่อนบ้านเรา เรื่องนี้ก็คือจะมาจากเพื่อนผมที่เรียนด้วยกันนะครับ เขาคือจะเป็นคือว่า คุณชวิน ชื่อเล่นชื่อซีนะครับ เรื่องนี้ แม้ว่าเขาไม่ได้เจอกับโดยตรงแต่ว่าเพื่อนของเขาอาจจะเจอกับโดยตรง และ เขาก็ มีส่วนร่วมในเหตุการณ์นี้นะครับถ้าอย่างนั้นก่อนจะไปรับชมรับฟังผมขอ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อๆไปจากช่อง Monster The Ghost ของผมนะครับ งั้นผมก็จะมาเล่าเรื่อง เกี่ยวกับเรื่องผีที่ผมจะเล่าเลยนะครับ เรื่องคืนนี้จะมาเล่าว่า เพื่อนของเพื่อนผมคนหนึ่งอ่ะ เขา จะไป แบบว่าเขาจะไปเที่ยวบ้านเพื่อนเขา เขาจะไปเที่ยวบ้านเพื่อนเขาเสร็จทีนี้อ่ะ ดันจะต้องผ่านสะพานแห่งหนึ่งที่ประเทศพวกเขานะครับ เขาก็ต้องผ่านสะพานแห่งนั้น เขาเลยขับไปวู้แบบว่าขับไป เขาดันไปเจอผู้หญิงเห็นผู้หญิงคนหนึ่งเขาก็บอกว่า อ้าวพี่ดึกแล้วนะทำไมมานอนอะไรที่นี่ มันพี่ไม่มีบ้านหรอ มันนั่งอะไรอยู่ตรงนี้มันนั่งนอนอะไรอยู่ตรงนี้เขาบอกว่า เขาหลงทางเขากลับบ้านไม่ได้ไม่มีที่กลับ เลยแบบว่าถ้าอย่างนั้นพี่ก็กลับมากับผมสิเดี๋ยวผมจะไปส่งให้เขาก็บ้านอยู่แถวไหนเขาก็บอกว่าซอยนี้ซอยนี้ซอยนี้เขาก็เลยขึ้นมอเตอร์ไซค์กับเพื่อนคนนั้นไป เพื่อนขับไปใช่ไหมพอเลยสะพานปุ๊บ ผู้หญิงคนนั้นที่นั่งซ้อนท้ายมากับเบาะ หายไปอย่างไร้ร่องรอยเลย เขาก็เลยแบบว่า แบบกลัวนะครับเขาก็เลยรีบขับไปที่บ้านเพื่อนเขา แล้วก็ เขาก็แบบ ไปนอนค้างเลยเช้าวันรุ่งขึ้นเนี่ยถึงเขาจะกลับมา แล้วก็ย้อนกลับไปหาเพื่อนผมก็ เพื่อนผมอ่ะ เขา วันนั้นอ่ะเขาสอบเสร็จแล้ว ทีนี้อ่ะ เขาจะไป เที่ยวบ้านเพื่อนเขาสักประมาณ 4 ทุ่มแล้วนะครับช่วงเวลานั้นก็ดึกมากแล้ว เขาก็จะต้องผ่านไปคนเดียว ตอนที่เขาเข้าไปในหมู่บ้านนะหมาหอนวู้แบบน่ากลัวมาก หมาหอนอะไรแบบน่ากลัวมาก แล้วก็เขาก็แบบ ไปใช่ไหม เขาจะไปบ้านเพื่อนเขา เสร็จทีนี้เขาจะมีญาติคนหนึ่ง แม่เขาเป็นญาติเขาเป็นครู ครูท่านนั้นอ่ะเสียชีวิตแล้ว แล้วคืนนั้นก็คือจะเป็นคืนวันโกนด้วย เขาก็เลยแบบขับมอเตอร์ไซค์ไป เขาก็เลยเจอผู้หญิงคนหนึ่ง ตรงบริเวณหน้าบ้านเขาอ่ะแหละเขาเลยเจอว่า เฮ้ย มีผู้หญิงคนหนึ่ง แบบว่าเขาก็เลยแบบว่าขับตรงๆไป แล้วตอนที่เขาจะกลับประมาณกลับมาก็ประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งแล้วแหละ ห้าเรื่องเราแบบว่า คิดไปได้อะนะเขาเท่าที่เขาเล่าให้ฟังว่า เขาบอกว่า ตอนที่เขากลับอ่ะ ผู้หญิงคนนั้นเขาบอกว่าอะไรรู้ไหม เขาบอกว่า เฮ้ยกลับดีๆนะระวังด้วยเขาบอกคำแบบนี้ให้เลยแล้วก็เขาก็บอกว่า เขาหันกลับไปดูปุ๊บ ผู้หญิงคนนั้นไม่เห็นแล้ว เช้าวันรุ่งขึ้นเขาก็เลยรู้ว่า มีผู้หญิงคนหนึ่งผู้หญิงคนนั้นน่ะ เสียชีวิตไปแล้วเป็นโรคประจำตัว แล้ววันพรุ่งนี้เขาจะ เผาแล้ว คืนนั้นเป็นวันโกนด้วย เขาเลยเจอดีเลยแหละเรื่องนั้นอ่ะเจอดีเลยเขาเล่าให้ฟังเขากลัวเลยตั้งแต่ตอนนั้นอ่ะเขาเจอแบบน่ากลัวมาก เขาบอกว่า ตั้งแต่ตอนนั้นนะกูแบบไม่ค่อยกล้าไปเที่ยวตอนกลางคืนอีกเลย แล้ว ถ้าผมย้อนกลับไปอีกทีที่สะพานตรงแห่งนั้นน่ะ ทำไมเขาเห็นเจอผู้หญิงคนนั้น อยู่ตรงนั้นไม่ไปไหนเพราะว่า มันจะมีเรื่องวันหนึ่งที่แบบว่านักเรียนทุกคนเขาจะไปสอบ ที่ต่างหมู่บ้าน แล้ววันนั้นอ่ะ ดันเพื่อนคนหนึ่งอ่ะเขา แบบ น้ำมันเขาหมด เสร็จทีนี้อ่ะ เขาเลยจะต้องไปเติมน้ำมันต้องข้ามสะพานนั้นไป เขาขับมอเตอร์ไซค์อย่างรวดเร็วเลยนะเขาแบบ บัดแบบ บิดสุดบิดสุดๆไปเลยเขาไม่ลังเลเลยว่าจะเป็นอะไรแล้วดันผู้หญิงกับ แม่ลูกสองคนนั่นแหละ เขาก็เลยตีโค้งมอเตอร์ไซค์กลับมาน่ะ ไปชนป้วง แบบ คนหนึ่ง เสียชีวิต แม่เขาเสียชีวิตแต่ว่าลูกเขาอะ เข้าโรงพยาบาลแต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งอะเป็นฝ่ายเพื่อนผู้หญิงผู้ชายของเขาแบบเพื่อนผู้ชายของผมอะ ลิ้นเขาขาดไปเลย เลยแบบว่า เขาเลยไม่ได้ไปสอบเลยวันนั้นอะแล้ว เพื่อนบ้านอีกคนนึงที่จะต้องไปสอบในโรงเรียนเดียวกันน่ะ เขาก็เลยเจอกันเขาเจอว่า ปุ้งเขาเลยเดินมาเขาเลยออกมาดูอ่ะเสร็จทีเนี้ยเพราะว่าคน เป็นแบบอุบัติเหตุร้ายแรงอ่ะแต่เลยแบบว่าพวกเขาเลยแบบไม่ไปอันนี้อีกเลย ไม่ไปโรงเรียนเลยตั้งแต่วันนั้นอ่ะ ก็เลยแบบว่าเพื่อนพวกผมก็
ทำอะไรเลี้ยงเขาละลูก
ไปสอบเองเลยตั้งแต่ตอนนั้นแล้วก็ ห้าตอนกลางคืนน่ะในถนนนั้นน่ะ ผมก็ขอโทษว่าลืมเล่าข้ามไปว่า ตอนที่เลือดอ่ะ มันเต็มถนนเลยนะเขาเอาน้ำมาฉีดเท่าไหร่ก็ตามเลือดนั้นอ่ะมันไม่ลงจากถนนแบบว่ามันไม่ลงจากสะพานนั้นเลย มันยังกองอยู่แบบนั้นอ่ะ แล้วไม่แน่ใจว่ามันหายไปยังไงต่อไป เรื่องนี้อ่ะ ก็เลย ยังวงเวียนอยู่ถึงทุกวันนี้อยู่นะทุกวันนี้ก็อาจจะมีอยู่เพียงแต่แค่ว่าเราไม่ได้รู้ เรื่องนี้ก็คือแบบว่ามันก็ไม่มีผีจ้าอะไรมากมายหรอกนะครับมันก็จะไปหักมุมน่ากลัวตรงที่ เพื่อนเขา
ขยะนะเขาให้ลุงที่เก็บขยะนะ
ไปแบบว่าไปจะไป จะไปแบบประมาณว่า ไปบ้านเพื่อนเขาอ่ะ เขาเจอผู้หญิงในสะพานแล้วก็เขาเรียก ผู้หญิงคนนั้นขึ้นสะพานนั่งมอเตอร์ไซค์ไปแล้วก็ขับไปอ่ะ ดันมันไม่ผ่านสะพานไปแค่แป๊บเดียวผู้หญิงคนนั้นนั่งเบาะอยู่อ่ะหายไปทันทีสอง เพื่อนผมอ่ะ เขาเจอผู้หญิงคนนั้นอ่ะที่หน้าบ้านเขาอ่ะไม่ใช่ใครอันนั้นคือจะเป็นญาติเขาเองแต่ว่าเขาเป็นครูที่ได้รู้ความข้อมูลก็เขามีโรคประจำตัวเสียชีวิตไป แต่ว่า เขาไประหว่างนั้นอ่ะ เขาก็เจอผู้หญิงใช่ไหมเขาเลย จะมีผู้หญิงตอนเจอไปตอนกลับมาก็จะได้ยินเสียงด้วยว่า กลับดีๆนะ เสียงความแบบนี้ เพื่อนผมอ่ะยังหลอนเลยเขามาเล่าให้ผมฟังอ่ะตอนที่เขาเล่าให้ฟังอ่ะผมขนลุกฟูบเลยแต่ว่ามันก็มีดีเทลรายละเอียดมากกว่านี้นะครับแต่ว่าเพียงแต่แค่ว่าผมไม่สามารถทำให้ลงบอกให้เราได้เพราะว่ามันอาจจะแบบว่าที่ YouTube มันอาจจะ มันผิดกฎหมายได้ไงครับผมเลยไม่เล่านะครับก็ ถ้าผิดพลาดประกาศได้แล้วก็ผมก็ขอโทษนะครับ ก็ ถ้าอยากฟังเรื่องเล่าต่อๆก็ขอให้ติดตามช่องรายการ Monster The Ghost ให้ผมหน่อยได้ไหมครับ เพื่อแบบ ฟังเรื่องผีต่อๆเพื่อไม่พลาดโอกาสหน้านะครับ ก็ คืนนี้ก็ราตรีสวัสดิ์นะครับ ก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ฟังผม แล้วก็ ถ้า ผมผิดประการใดอะไรก็ตาม ผมก็ขอโทษด้วย แล้วก็ถ้าผมต้องปรับปรุงตรงไหนก็ช่วยคอมเมนต์ผมด้วยนะครับ ผมจะได้ ปรับปรุงแก้ไขเพื่อ ท่านผู้ชมผู้ฟังจะได้ฟัง แบบดีขึ้นกว่าปกตินะครับ ผมก็ขอโทษด้วยนะครับที่ผิดพลาดตรงไหน คืนนี้ราตรีสวัสดิ์นะครับ ขอให้ไม่เจอผีนะครับพี่ ขอบคุณครับ ฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับ